สวัสดีค่ะตะนอยค่ะ ที่ตะนอยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือใจกลางเมืองขอนแก่นเลยค่ะ ไข่แดงเลยค่ะ แล้วข้างหลังนี้นี่คือโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะ แล้วก็รั้วตรงนี้คือรั้วแม่และเด็กค่ะตะนอยจะพาไปดูทาวน์โฮมรีโนเวทสวยๆเลยค่ะ สภาพนางฟ้าเลยไป้าย โอเคตะนอยขอพูดถึง location บ้านหลังนี้ก่อนนะคะ location บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยชาตะพดุง สิบสอง นะคะ อยู่ระหว่างถนนศรีจันทร์และถนนประชาสโมสรนะคะ ก็คือถ้านึกไม่ออกนะคะ ให้นึกถึงโรงพยาบาลสี่แยกแม่ละเด็กค่ะ นี่นี่นี่รั้วโรงพยาบาลแม่ละเด็กนะคะ นี่คือตึกของบุคลากรนะคะ ไม่ได้มาขายเนาะ แต่พามาดูทาวน์โฮมนะคะ โอเค ทีนี้ ใกล้อะไรบ้างนะคะ ใกล้มหาไถ่สองนาทีนะ ขับรถเดินด้วย ใกล้มหาไถ่ศึกษานะคะ ใกล้ศรีปทุม ใกล้ม ลาดมงคลนะคะ ใกล้วิทยาลัยเทคนิคนะคะ ตรงนี้คือใจกลางเลยค่ะ อ้อ แล้วอยากจะบอกว่าไปสมมติถ้าอยากจะออกกำลังกายนะคะ ไปที่บึงทุ่งสร้างนะคะ ห้า นาทีนะคะอ่ะไม่เกินอีกหกนาทีด้วยซ้ำนะคะ location บ้านดีมากๆค่ะ ไข่แดงมากๆเลยนะคะ อยากเห็นบ้านแล้วใช่ไหมคะ อ้าวนี่ไง ถึงพอดีเลย ถึงพอดีเลยค่ะ หลังนี้เลยค่ะ สภาพนางฟ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ มาเลยมามา โอเค ล้อเบิ่งบ้านนะคะ ลืมบอกรายการไปเลยค่ะ ตื่นเต้นกับ location มาก นี่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะคะ เปลี่ยนรั้วใหม่นะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมบุคลากรเมื่อกี้เขาเดินผ่านละเขาอยู่ในนี้เพื่อนบ้านดีนะคะ แล้วก็สงบเงียบมากนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่หน้าบ้านใหม่นะคะ ตรงนี้มีปั๊มน้ำเห็นไหมปั๊มน้ำให้นะคะ แล้วก็มีระแนงบังสายตา สแตมป์คอนกรีตนะคะ ดูแลง่ายมากค่ะ แล้วก็ตรงจอดรถเนี่ยมีกัน ยู วี ด้วยค่ะ คือเข้ามาถือโอเคมากๆเลย นี่ของของแถมเห็นแวบๆใช่ไหมเดี๋ยวตอนหน่อยอธิบายให้ฟังต่อ จอดรถได้พอดีสบายๆเลยค่ะ หลวมๆหนึ่งคันเลยค่ะ และทุกอย่างที่เขาเปลี่ยนใหม่สภาพนางฟ้าไง ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนี่เลยค่ะ เปลี่ยนประตูใหม่ก่อนเลย ว้าว บ้านดูโอเคมากเลยนะคะ เช้าๆไม่ต้องเร่งรีบตื่นไปทำงานนะคะ ชิลๆก่อนเลยค่ะ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือเขาแถมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาตัว L นะคะ และข้างหลังตากล้องตรงนี้นี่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 มี built-in นะคะ อันนี้คือ built-in ที่ทางเจ้าของบ้านแถมให้นะคะ ใช้งานได้นะนี่เมื่อกี้ตะนอยเอาของใส่เข้าไปนะคะ วางทีวีได้นะคะ แล้วก็ข้างบนนี่ฝ้า drop ดูสวยงาม แล้วก็เปลี่ยนไฟใหม่นะคะ เดินน้ำเดินไฟดูเก๋ไก๋มากๆเลยค่ะ นี่นี่ตรงนี้เขาก็แถมให้ โต๊ะทานข้าวนะคะ ยังไม่ได้แกะยังใหม่ฟุ้งฟิ้งอยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากได้บ้านทำเลดีนะคะตะนอยเชียร์หลังนี้นะคะ นี่นี่นี่ ชั้นวางของเยอะมากค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันกันเลยค่ะ ปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะคะ สภาพนางฟ้าจริงๆ ฟุ้งฟิ้งสวยสดใส ห้องน้ำไป โอ้ห้องน้ำก็กว้างขวางนะคะกว้างขวาง rain shower นะคะ นี่เปลี่ยนให้ใหม่มีชั้นวางเก๋ มีกระจกส่องความงามของตัวเองก่อนออกไปทำงานนะคะ ไม่ต้องรีบตื่นสัก สมมติงานเข้าแปดโมงเนาะตื่นสักเจ็ดโมงครึ่งอะไรแบบนี้ นี่ใช้งานได้นะจ๊ะหมดนะคะ ใหญ่อยู่นะ มีประตูให้ด้วยเขาเลยนะ แล้วก็เคาน์เตอร์ตัว L ใหญ่ตัว I ดิคะใหญ่ๆเลยค่ะนี่ top สวยด้วยนะนี่ มีที่เก็บของนะคะ อ๋อแล้วก็ตรงนี้นะคะ เราสามารถตากผ้าซักผ้าไม่ใช่เดี๋ยวซักผ้านะคะ เสียบปลั๊กตรงนี้ทำท่อน้ำทิ้งนี้ จัดการมาให้หมดแล้วค่ะไป้าย นี่ บ้านเขาจะแบบขาวๆเนียนๆนะคะ เหมือนกับดุจผู้บริสุทธิ์หรอไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ว่าจะว้าวแค่ไหนชั้นหนึ่งก็ว้าวแล้วนะไปดูชั้นสองกันไปค่ะ บันไดก็สวยนะคะเนี่ย บันไดก็สวยนะคะ มีตกแต่งพื้นด้วย นี่ค่ะเข้ามา โอ้โหห้องนอนหนึ่งค่ะ ห้องนอนใหญ่มาก ที่ใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาทุบตรงนี้ออกไปค่ะ แต่ก่อนตรงนี้เป็นระเบียงนะคะ แต่ตรงนี้เขาอยากให้เจ้าของห้องเจ้าของบ้าน ได้รับแบบโหซึมซับแบบ ความแบบลมโกกความ fresh นะคะนี่ เนี่ยค่ะ มองเห็นสมมติว่ามีเพื่อนทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ทักทาย say hi กันได้นะคะโรงพยาบาลศูนย์สมมติว่าเราเป็นพยาบาลแล้วกัน <laughs> พยาบาลซื้อ เนี่ยค่ะ ถือว่า renovate สวยคุ้มค่าค่ะไปห้องกว้างมากเลยค่ะ ชอบมาก นี่ค่ะ ห้องน้ำอืมห้องน้ำเนี่ยก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดนะคะ เปลี่ยนกระเบื้องใหม่แล้วก็ จัดเต็มเลยค่ะ combo set นี่ American Standard ใช้งานได้ค่ะ แล้วก็ตอนน้อยชอบกระจกเบลเลอร์เลยค่ะ แล้วไม่พอมันทะลุออกมาอย่างนี้ค่ะ เจอไหมเอ่ย <laughs> วันนี้ ไปห้องนอนข้างหลังค่ะไป นี่ห้องนอนข้างหลังเขาก็ไซส์ใหญ่นะ โอเคนะ แล้วก็มีหน้าต่างเปิดรับลมด้วยค่ะอุ้ยเย็นมากอะค่ะ เย็นแล้วก็ดีนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแบบวางแบบตู้เสื้อผ้าได้วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ นี่นี่มามาตรงนี้มานี่ วิวข้างหลังคือมันไม่มีตึกมาบังนะคะ ลมมันก็ flow อะเนาะ เห็นไหม ถือว่าดีค่ะ ห้องนอน ข้างหลังนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องราคาและของแถมดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาของแถมข้างล่างกันเลยค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของแถมและโปรโมชั่นนะคะตอนอยขอพูดถึงเรื่อง location อีกรอบนึงก่อน เพราะว่าตอนอยรู้สึกว่าตรงนี้มันคือใจกลางเมืองขอนแก่นจริงๆค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่เรามาเมื่อข้างหน้านะคะ ก็คือติดรั้วเนาะ มันมีเสียค่าจอดรถด้วยนะคะ ค่าจอดรถของโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยค่ะ เมื่อกี้รั้วเมื่อกี้ที่เรามาก็คือว่าจะเป็นเฉพาะบุคลากรนะคะ ที่จะจอดฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนมามาเยี่ยมเนี่ยค่ะ เสียค่าจอดต้องสามสิบบาทนะคะ แล้วทำไมเราต้องต้องเสียค่าจอดอะถ้าเรามีบ้าน ในใจกลางเมืองอย่างนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะซื้อมาปล่อยเช่าซื้อซื้ออยู่เองตอนน้อยว่าทำเลเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าจอดรถเลยนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงของแถมกันบ้างนะคะ คนเห็นนะคะเขาแถมให้หมดเลยค่ะตาน้อยว่าว้าวนะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะ แค่บางทีบางคนย้ายบ้านมามีเตียงมีอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อเพิ่มเข้ามาได้นะคะ แต่ของที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ built-in เคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็โต๊ะทานข้าวให้ฟรีปั๊มน้ำด้วยนะคะฟรีค่ะ แล้วรวมไปถึงฟรีโอนค่ะ ค่าฟรีโอนก็คุ้มแล้วนะคะ ยังไม่พอนะคะ แล้วก็ location ที่ได้ก็ถือว่า work มากนะคะ ราคาอยู่ที่ สองจุดสาม ล้านค่ะ หลังนี้บอกว่ากู้เกินได้นะตาน้อยบอกเลยเพราะ location ดีมากๆขยี้ location อีกรอบหนึ่งดีมากๆเลย ไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน ไม่ต้องรีบ ตื่นแปดโมง ไม่สิทำงานแปดโมงครึ่งตื่นแปดโมงยังทันเลยค่ะทุกคน รีบมาจับรีบมาจองนะคะ กริ้งกังเข้ามาหาตาน้อยได้เลยค่ะ อยากได้ส่วนลดหรืออะไรยังไง คุยกันได้ค่ะ ดันทุกเคสค่ะ สนใจติดต่อตาน้อยได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ โทรเข้ามาหาตาน้อยได้เลยเบอร์นี้ แล้วก็ add ไลน์ออฟฟิศ add ไลน์ตาน้อยได้โดยตรงนะคะ พามาเยี่ยมชมและยื่นยื่นดำเนินการให้นะคะสำหรับวันนี้ตาน้อยขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ